สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับมาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับแสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาให้ชมกันเกือบทุกๆวันนะครับวันนี้เรามีพระเครื่องทั้งหมด5รายการมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับก่อนที่จะมาชมพระเครื่องนะครับมาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับแสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด3ช่องทางช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางที่2ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ 0846969398 ช่องทางที่3ติดต่อผ่าน Facebook ชื่อแสบคนนครครับ วันนี้เรามีพระเครื่องทั้งหมด5รายการด้วยกันนะครับก็จะมีหลวงพ่อโสธรครับเพื่อนๆนะปี08นะครับก็กับปี09นะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะแล้วก็จะมีหลวงพ่อเงิน อาจารย์แจ๊ะนะครับปี247กว่าๆนะครับแล้วก็จะมี พระชัยวัฒน์นะครับเจ้าคุณผล วัดหนังปี09ครับเพื่อนๆครับ มาชมทีละรายการนะครับเพื่อนๆครับ มาดูหลวงพ่อโสธรนะครับเพื่อนๆครับหลวงพ่อโสธรปี08ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ หลวงพ่อโสธรปี08ครับสวยเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับ ค่อยๆชมไปกับ ผมนะครับผมจะค่อยๆส่องรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ฮะ นี่ปี08ครับ มาดูหลวงพ่อโสธรนะครับปี09นะครับ นี่ฮะ ปี09ครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ นะครับ ปี09ก็จะมีอยู่2เหรียญด้วยกันครับเพื่อนๆครับ มีอยู่2เหรียญด้วยกันนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ มาดูรายการที่3นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ อาจารย์แจ๊ะนะครับ นะฮะ ปี24นะครับ247กว่าๆนะครับ นี่ฮะพระสวยเนื้อเก่ามากครับเพื่อนๆครับ นะ ค่อยๆค่อยๆชมนะครับเพื่อนๆครับค่อยๆชมนะครับนี่ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ อาจารย์แจ๊ะนะครับ แล้วก็ ท้ายสุดนะครับ พระชัยวัดเจ้าคุณผลนะครับ วัดหนังปี09ครับเพื่อนๆ นะครับปี09นะครับ นี่ฮะ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ นะครับ วันนี้มีทั้งหมด5รายการด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็เพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ วันนี้แสบคนนครต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แสบคนนครครับ วันนี้สวัสดีครับ